สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง พูดเพื่อครองใจคน วิธีที่ ห้าสิบสาม และ ห้าสิบสี่ ทุกท่านครับหากเราประสงค์จะครองใจคนด้วยวาจา เราจะต้องเรียนรู้เทคนิคในการเสนอข้อคิดเห็นต่อผู้บังคับบัญชา อันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ดีมากๆ นอกจากจะครองใจผู้บังคับบัญชาแล้ว ก็ยังส่งผลต่อผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง การเรียนรู้เทคนิคในการเสนอข้อคิดเห็นนั้นสำคัญมากๆ มีถ้อยคำมากมาย โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ในลักษณะที่ว่า ขออนุญาตเสนอความคิดเห็นครับโดยส่วนตัวผมคิดเห็นว่า แต่อย่างไรก็ตาม เทคนิคในการเสนอข้อคิดเห็นนั้น อย่ามีอารมณ์นำ อย่ามีแสดงท่าทางที่ก้าวร้าวหรือกริยาที่ไม่เหมาะสม เพราะจะทำให้เราเสียคะแนนนิยมลงได้ แต่คนที่นำเสนอหรือเสนอข้อคิดเห็นต่อผู้บังคับบัญชา เจ้านาย นายจ้าง หรือในที่ประชุม หากทำด้วยกริยามารยาทที่ดี น้ำเสียงดี บุคลิกดี ย่อมได้ผลในเรื่องของการครองใจคนครับ ต่อมาวิธีที่ ห้าสิบสี่ นั่นก็คือ ล้อเล่นต้องดูกาลเทศะ ผู้คนมากมายอยากครองใจคน แต่พูดจาเล่นไปหมดนะครับ ทำให้ไม่มีน้ำหนัก ทำให้สูญเสียเวลาเปล่า เหมือนเป็นคนขี้เล่นโดยไร้สาระ ไม่ดูกาลเทศะ อยู่ในงานสวดพระอภิธรรม อยู่ในงานบุญงานกุศล อยู่ในงานราชการขนาดใหญ่ แต่กลับเล่นไปเสียทุกเรื่อง แบบนี้ไม่มีวันครองใจคนได้ครับการที่เรารู้เขารู้เรา เห็นถึงกาลเทศะต่างๆ เทศกาลนี้ควรวางตัวอย่างไร เทศกาลนี้ควรสื่อสารแบบไหน ตรงนี้สิครับ ที่จะทำให้เกิดการครองใจคนได้ มีผู้คนมากมาย ต้องล้มลงจากการใช้คำพูดโดยไม่ระวัง ไม่ดูบรรยากาศสถานการณ์และเทศกาลใดๆ อันนี้มีตัวอย่างให้เห็นมากมายบนโลกใบนี้ครับ แต่ณวันนี้หลักการพูดเพื่อครองใจคน วิธีที่ ห้าสิบสาม คือต้องเรียนรู้เทคนิคในการเสนอข้อคิดเห็นต่อผู้บังคับบัญชา และวิธีที่ ห้าสิบสี่ นั่นก็คือ ล้อเล่นต้องดูกาลเทศะ หากนำสองสิ่งนี้มาผสมผสานใช้ในการสื่อสารเพื่อครองใจคนก็จะเกิดผลดีให้กับตัวเรา วันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ